โอเค นะครับ อันนี้ก็จะมาสู่วิธีการที่2นะฮะในการ วาดรูปนะครับ โดยการใช้น้ำหนัก 7 น้ำหนักแบบง่ายๆนะฮะวิธีการแรกเราทำไงเอ่ยแบ่งครึ่งแล้วก็เอาดินสอใช่ไหมครับดินสอของเราเนี่ยมาระบายด้านหลังของภาพนะครับ แล้วก็ลอกลายลงไปวิธีการที่ 2 ก็คือการตีสเกลหรือตีตารางหรือตีกิจนั่นเอง นะครับ ก็จะทำลักษณะใกล้เคียงกับขั้นตอนแรก นะครับ แต่ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่า มีความซับซ้อนมากกว่า เอาง่ายๆคือยากกว่าเอง แต่ข้อดีของมันก็มีนะครับ สามารถเอาไปวาดขยายสเกล ขยายขนาดนะครับ สามารถปรับขนาด สมมติว่าอันนี้เป็นขนาด A4 ธรรมดา เราสามารถไปวาดในสเกลที่มันใหญ่มากขึ้น อย่างเช่นวาดใส่ผนังหรือวาดใส่เฟรมผ้าใบงานที่มีขนาดที่ใหญ่ นะครับเนาะ ในที่นี้เหมือนเดิมครูจะไม่พูดถึงเรื่องของโครงสร้างใบหน้านะครับ การวาดอัตราส่วน โครงสร้างโดยรวมหรือ กายวิภาคของใบหน้ากล้ามเนื้อนี่คงไม่พูดถึงนะครับ อันนี้จะคุยกันเรื่องแค่เอา น้ำหนัก ตัวนี้นะครับ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานเอาแบบง่ายๆก่อน โอเค เรามาเริ่มกันในวิธีการที่2นะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะฮะว่าวิธีการวาดแบบตีสเกลหรือตีตารางเนี่ยก็ต้องวาดตารางไปก่อน แต่ทีนี้ครูมาเล็งดูก่อนว่าครูจะวาดส่วนไหน เพื่อที่ว่าครูจะได้ไม่ต้องตีตารางทั้งภาพ นะครับ นักเรียนถ้าเกิดนักเรียนจะวาดภาพเต็ม ทั้งภาพนี้เป็นภาพเต็มเลยเนี่ยนักเรียนก็ควรจะตีตาราง นะครับ ตีตารางทั้งภาพแล้วค่อยไปขยายสเกลอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนี้นักเรียนรู้จักกันดี นี้ครูจะมาดูว่าครูอยากจะวาดฝั่งไหน ตัดนี้เลยดีกว่า นะครับ ตอนนี้ครูแบ่งเลยมาเอาดินสอของเรานี่แหละนะครับ ทีนี้ครูใช้ดินสอแบบ 6H เส้นจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กหน่อย นะครับ เนาะนักเรียนอาจจะเห็นยากก็ไม่เป็นไร นักเรียนลองดู นักเรียนจะตีเส้นนะครับหรือตีตารางตัวนี้ อัตราส่วนขนาดไหนก็ได้1คูณ1เซนหรือ1คูณ1นิ้วก็ได้ แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนตีตาราง ที่มีความละเอียดมากเนี่ย งานของเรียนจะมีความใกล้เคียงครับเหมือนจริงมากขึ้นนะครับในที่นี้ครูเอาเป็นตารางสัก10แล้วกันนะครับสัก เซนครึ่งแล้วกันนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ทีนี้ครูจะตีเฉพาะตารางที่ครูจะวาดครูจะวาดฝั่งนี้นะครับครูจะตีตารางเท่าที่ครูจะวาดครูไม่ขี้เกียจตีทั้งภาพนะครับ โอเค เส้นแนวตั้งนะครับ เส้นตั้งเสร็จปุ๊บก็มาเส้นแนวนอนครับ โอเคตีตารางให้เรียบร้อยนะครับในภาพอาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไป เหมือนเดิม ตัดส่วนที่นักเรียนจะ วาดนะครับกับส่วนที่นักเรียนไม่ต้องการวาดออกจากกันแล้วก็ไปยึดใส่กระดาษที่นักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับ แผ่นรองตัดครูหายไปไหนแล้วเนี่ย แยกออกจากกัน โอเค นะครับ ยึดกาวให้เรียบร้อยนะครับในสนามนี้เราจะมีพื้นที่ฝั่งนี้ในการวาดภาพนะครับเนาะโอเค เราก็จะทำอะไรครับทำการตีตารางหรือตีกิจนะครับใส่เข้าไปไว้ในฝั่งนี้ในพื้นที่ฝั่งนี้นะฮะ ครับแล้วก็นักเรียนก็ตีตารางนะครับให้เรียบร้อย ข้อควรระวังตรงนี้นะครับนักเรียนควรที่จะลงให้เบาๆมือนิดนึงเอาแค่พอเห็นเส้นก็พอ นะครับ โอเคตอนนี้นะครับครูได้ทำการตีตารางไปละอัตราส่วน1 ต่อ 1ครูไม่รู้ว่านักเรียนจะเอาตรงนี้กี่ส่วนนะครับเอากี่เซนกี่อะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะก็อัตราส่วนเท่ากันนักเรียนตีตารางในช่องกระดาษที่เป็นต้นแบบเนี่ยขนาดเท่าไหร่ ขนาดตัวนี้ก็ให้เท่าๆกันนะครับเนาะโอเคทีนี้นักเรียนก็มาดูนะครับทีละช่องนักเรียนอาจจะใส่ชื่อไปก็ได้นะครับเป็นช่อง A B C D E F นี่อาจจะเขียนเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็15แล้วนักเรียนก็ไม่เขียนนี้ mark ไว้เล็กๆนะครับเป็นห้อง A B C D E X 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ในลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้นักเรียนก็มานักเรียนจะเริ่มจากตรงจุดไหนก่อนก็ได้นะครับให้ครูแนะนำนักเรียนก็มาดูในช่องที่มันมีแบบเดิมที่เรายึดติดไว้อยู่แล้วเนี่ยแล้ววาดออกมาแล้วก็นักเรียนค่อยๆดูตามช่องแล้วก็ร่างภาพไปนะครับเนาะในที่นี้ครูจะชอบร่างภาพออกจากส่วนที่เป็นดวงตาก่อนนะครับมันง่ายนะครับผมเนาะทุกคนลองไล่ดูเลย ใช้ดินสอ EE ก็ได้นะครับหรือใช้ดินสออื่นๆก็ได้ แต่แนะนำครูใช้ให้ใช้ดินสอ EE จะดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักของดินสอมันใกล้เคียงกันนี่เป็นกลุ่มน้ำหนักที่เป็นคิ้ว ค่อยๆไล่ไปครับค่อยๆไล่ไปทีละจุด ตรงไหนที่มันตัดกันเข้ากันนะครับนักเรียนอาจจะใช้เส้นทะแยงในแต่ละช่องตีเส้นทะแยงนะครับก็ได้อีกนะครับงานก็จะมีความละเอียดขึ้น ครูจะนิ้วชี้ไปด้วยนะครับชี้ไปดูไป ร่างภาพไปโดยประมาณนะครับ นี่เป็นส่วนที่เป็น background ก็ควรจะมีภาพจะได้ไม่ดูโดด ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดนักเรียนได้เส้นพวกนี้แล้วนะครับหรือเขาเรียกว่าเส้น outline เนี่ยเป็นเส้นการกำหนดขอบเขตรูปร่างไว้เนี่ยนักเรียนจะลบออกก็ได้นะครับลบออกให้มันเบาบางจางลงก็ได้นะครับ เส้นไหนที่นักเรียนต้องการ นะครับเนาะลบออกก็ได้แต่ทีนี้ครูสาธิตนะครับก็จะไม่ลบมันออกละ ครูก็จะลุยต่อเลย ขั้นตอนต่อไปเตรียมดินสอนะครับเตรียมดินสอของนักเรียน ดินสอ EE นะครับเหลาให้เรียบร้อย นะครับ เหมือนเดิมครับก่อนที่จะลงมือ วาดทรงวาดเส้นนะครับต้องมีกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น นะครับเอาไว้รองอุ้งมือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวาดเราเคยใช่ไหม วาดไปสักพักปุ๊บมันเลอะอุ้งมือบริเวณนี้นะครับเราก็ไม่อยากให้มันเลอะนะครับเอากระดาษมารองไว้ถ้าจะให้ดีกว่าบอกในคลิปที่แล้วแล้วก็คือใช้เป็นกระดาษไขก็ได้นะครับมีเพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นแผ่นใสได้ไหมได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน ทีนี้เวลาลงน้ำหนักไล่ไปนะครับตั้งแต่น้ำหนักที่2 3 4 5 6แล้วก็7นะครับไล่ลงไปเอาน้ำหนักที่1หายไปไหนน้ำหนักที่1คือไฮไลท์ไฮไลท์คือส่วนที่มีความแวววาวของภาพนักเรียนก็มาดูที่ไหนมันแวววาวนะครับเนาะแต่ครูก็อาจจะเป็นส่วนที่เป็นประกายนะครับหน้าไขมันหน่อยหน้าเลื่อมหน่อยหน้าเมือกหน่อยก็ใช้ได้เหมือนกันก็จะเป็นน้ำหนักที่1นะครับ การลงน้ำหนักที่2ในที่นี้ครูจะลงไปในทิศทางเดียวกันก่อนทางภาพนะครับเพื่อเป็นการกำหนดโอเคตรงนี้เป็นเงานะอันนี้เป็นแสงนะตรงนี้เป็นพื้นที่นี่นะครับเนาะกำหนดไว้ นะครับเป็นน้ำหนักที่2ก่อนตรงไหนเยอะตรงไหนที่มันดูน้ำหนักมากนะครับครูก็จะเพิ่มขึ้นเป็นน้ำหนักที่3ที่4ไปเลยนะครับ เนาะโอเค นี้ครูจะเริ่มจากส่วนที่ครูชอบที่สุดก็คือดวงตาก่อนนะครับ ครูก็จะลงน้ำหนัก ไปก่อนนะครับจับดินสอห่างๆ ไปที่ทางเดียวกันก่อนนะครับที่ทางเดียวกัน ทีนี้ครูจะลองไล่เป็นส่วนเป็นส่วนไปเลยนะครับถ้าเกิดครูคล่องแล้วครูจะไล่เป็นส่วนเป็นส่วนไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ ไปในทิศทางเดียวกันก่อนนะครับทิศทางเดียวกันก่อน ตรงคิ้วเหมือนเดิมเราลงเป็นน้ำหนักรวมไปก่อนนะครับ เราค่อยไป เพิ่มทีหลัง ค่อยเพิ่มไปนะครับ จับดินสอห่างๆ เห็นได้ว่าตาสีขาวนี่ครูจะลงน้ำหนักไปนะครับไม่ขาวจั๊วะเนาะตาเราก็เหมือนน้ำหนักสีผิวของเราเนี่ยจริงอยู่ตาเราสีขาวนะแต่ว่า เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องลงน้ำหนักขาว ครูก็จะลงไปหมดเลยนะครับ เป็นน้ำหนักรวมๆไปก่อนนะคิ้วก็ยังเว้นไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่มืดที่สุดของใบหน้ามีตรงไหนบ้างเอ่ย มีตรง รูจมูกตาแล้วก็ ภายในปากนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆใจเย็นๆ ไปในทิศทางเดียวกันก่อนนะครับครูเน้นตลอดเลย ให้นักเรียนลงไปที่ทางเดียวกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มช่อผมอีกทีหนึ่ง นะครับเอาไปในทิศทางเดียวกันก่อน โอเค นี้เดี๋ยวครูจะมาลองเก็บส่วนที่เป็นความคมชัดของใบหน้าแล้วก็หนวดอีกทีหนึ่ง นะฮะ เป็นคิ้วครูบอกแล้วฮะให้ลงเป็นเงากลุ่มของคิ้วก่อนแล้วเอาดินสอแหลมๆค่อยมาแต่งทีละเส้นเอานะครับแต่งทีเป็นแนวของคิ้วนะครับในที่นี้ภาพของครูขมวดคิ้วใช่ไหมนะครับลักษณะของคิ้วจะไม่เหมือนธรรมชาติละ นักเรียนก็ต้องมาดูขยันดูแบบบ่อยๆนะครับ เขียนคิ้วได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับนักเรียนก็ดูลักษณะของแนวของ ขนคิ้วว่ามันไปทางไหน นะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนทุกเส้นละ มันจะทำให้นักเรียนเขียนงานได้ง่ายขึ้นนะครับค่อยๆทำไปเป็นขั้นเป็นตอนไป ดูต้นแบบบ่อยๆนะครับ เราลงส่วนที่เป็นเงาของคิ้วไว้แล้วใช่ไหมนักเรียนก็แค่เอาดินสอแหลมๆนะครับเอาดินสอแหลมแล้วก็เขียนไปทีละเส้นตามลักษณะของคิ้วเขา ก็จะง่ายนะครับง่ายขึ้นเยอะเลย นี่ครูขอใส่ส่วนที่เป็นขนตา ขนตาฝั่งนึง ทีนี้ครูจะไม่ไปที่ทางเดียวกันแล้วครูจะทำตามลักษณะรูปร่างหรือโครงสร้างของใบหน้านะครับแต่งเส้นเหลาดินสอใหม่นะครับแล้วค่อยๆวาดเส้นตามโครงสร้างของใบหน้าถ้าเกิดดวงตาโค้งครูก็จะแต่งเส้นให้มีลักษณะที่โค้ง ส่วนที่เป็นหนวดเราลงน้ำหนักกลุ่มน้ำหนักของหนวดไปก่อนแล้วก็เอาดินสอแหลมๆมาแต่งเป็นลักษณะของเส้นหนวดทีละเส้นนะครับเป็นแนวเป็นกลุ่มแนวมาเฉยๆแค่นี้ก็พอแล้วถ้าเกิดนักเรียนดินสอแหลมขนาดไหนเส้นคมขนาดไหนกลุ่มของเส้นนะครับพวกหนวดพวกคิ้วพวกอะไรเงี้ยก็จะมีความเรียวเล็กนะครับเป็นธรรมชาติถ้าเกิดเส้นใหญ่มันยากนะครับเพราะว่าคนมนุษย์เราเนี่ยจะให้หนวดเส้นใหญ่เท่าเส้นไส้ดินสออีเลยมันก็หายากอยู่นะครับ มันก็จะดูโอเคขึ้นนะครับนี่ครูขอเพิ่มน้ำหนักนี้ไปสักหน่อย มองทางฝั่งนี้ด้วยนะครับน้ำหนักพยายามให้มันเท่าๆกันไล่ๆไปด้วยกันเส้นผมเราพยายามอย่าว่าเป็นทีละเส้นครับว่าเป็นกลุ่มช่อผม ส่วนที่เป็นไฮไลท์ประกายผมสีขาวเนี่ยเราค่อยเอายางลบมา สะกิดสะกิดเอาก็ได้นะครับ นักเรียนต้องดูกลุ่มช่อผมของเรียนไปทางไหน ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยเอา ดินสอไปแหลมๆมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ส่วนที่เป็นเงา นะครับเงาเพราะว่าเส้นผมมันบังนะครับนักเรียนก็ ค่อยๆเพิ่มไป ส่วนประกอบอื่นนะครับนักเรียนควรที่จะใส่ให้ครบทั้งภาพนะครับภาพมันจะดูไม่ลอยถ้าเกิดทำแค่นี้ มันดูมันเหมือนยังไม่เสร็จนะครับเนาะนักเรียนก็มีเวลานักเรียนก็เก็บไปนะครับเดี๋ยวครูจะไล่จากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ ตรงไหนที่มีน้ำหนักนักเรียนก็ค่อยๆเพิ่มไป นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ต่อไปครูจะเริ่มเก็บรายละเอียดของใบหน้าตรงไหนที่น้ำหนักมันมากที่สุดหรือเข้มมากที่สุดน้ำหนักที่7หรือน้ำหนักที่6อย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้มันมากเกินไปเพราะมันจะแก้ยากนะครับค่อยๆเพิ่มเข้าไปค่อยๆเช็คดูเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครูก็จะไปเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆภาพต้นฉบับเป็นยังไงนะครับลองเทียบนะครับแล้วก็ลองขยับดูว่าควรจะเพิ่มเติมหรือลดตรงจุดไหนนะฮะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วครูจะคุยเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องยางลบครูจะมาลบส่วนที่เป็นไฮไลท์คือส่วนที่สว่างที่สุดนะครับก่อนจะลบทุกครั้งนักเรียนจะต้อง ทำการจัดการยางลบของนักเรียนเนี่ยให้สะอาดก่อนนะครับไม่มีสีดงสีดำติดแล้วก็สะกิดเอาส่วนที่นักเรียนคิดว่ามันสว่างที่สุดแล้วน้ำหนักมันหายไปนะครับ นะครับค่อยๆดูไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนอันไหนที่เพิ่มเติมนักเรียนอยากเพิ่มเติมก็ค่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยนะครับใจเย็นๆอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูดังนั้นสรุปมีอยู่2วิธีแล้วนะก็คือวิธีการแรกพลิกไปด้านหลังนะครับแล้วก็ดินสอถมดำแล้วก็ลอกลายวิธีการที่2ก็คือการตีตารางซึ่งแต่ละวิธีมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันไปวิธีแรกนะครับก็สะดวกก็เร็ว นะครับสะดวกก็เร็วแต่เราก็ต้อง เวลาวาดภาพก็จะได้ขนาดสัดส่วนที่เท่ากับภาพเลยวิธีการที่2นักเรียนสามารถตีไปทั้งภาพและขยายภาพให้มีความใหญ่มากขึ้นแล้วก็เป็นการฝึกมือไปด้วยนะครับการตีตารางถามว่าวิธีพวกนี้ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเป็นการฝึกเลือกน้ำหนักเฉยๆเราไม่ได้คุยกันเรื่องโครงสร้างของใบหน้าหลักกายวิภาคอนาโตมีอะไรพวกนี้เราไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับนี้แค่เป็นการฝึกเอาน้ำหนัก7น้ำหนักที่เรามีนะครับเริ่มจากน้ำหนักที่1คือส่วนที่เป็นไฮไลท์เราลบออกเมื่อกี้2 3 4 5 6 7ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆข้อสังเกตจุดที่จะเป็นน้ำหนักที่6หรือที่7ที่เข้มมากก็คือส่วนที่เป็นพวกดวงตาใต้รูจมูกแล้วก็ใต้ปาก นะครับเฉพาะใบหน้านะแล้วก็ส่วนที่เป็นข้อพับถ้าเกิดคนที่ มีอายุหน่อย รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเนี่ยเยอะเนี่ยในจุดนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเยอะส่วนที่จะสว่างที่สุดนะฮะก็จะมีส่วนไหนเอ่ยส่วนที่เป็นตัว T ตัวนี้ก็คือส่วนที่เป็นเหนือคิ้วนะครับแล้วก็ตรงสันจมูกนะครับถ้าเกิดใครแต่งหน้าแล้วที่เรียกว่าส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนะครับปัดไฮไลท์หรือ contour คือขัดดั้งจมูกขึ้นมาเลยสว่างที่สุดนะครับส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมของใบหน้านะครับแสงแบบเรนบันขึ้นมาก็จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ปลายจมูก ถ้าไม่มีหนวดตรงนี้ก็จะเป็นเหนือริมฝีปากก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างอ่อนครับแล้วก็ริมฝีปากล่างเหนือริมฝีปากล่างแล้วก็ตรงคางนะครับแต่อันนี้มันมีหนวดเนาะก็เลยแบบเห็นน้ำหนักตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับส่วนองค์ประกอบอื่นๆของภาพควรที่จะใส่ให้ ครบถ้วนเรียบร้อยถ้ามีข้อสงสัยคอมเมนต์มาหรือ inbox เข้ามาถามได้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะนั่งตัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปในกลุ่มไอที โอเคคุณนะครับผมเดี๋ยวคุณจะพยายามตัดให้สั้นจึ๊กที่สุดเลย มาแล้วเสียงแมวรีนะ